สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอเรื่อง Rankine Cycle with Closed Type Feed Water Heater and Drain Cascade นะครับ และนี่คือรายชื่อและหน้าตาของสมาชิกในกลุ่มครับ อะไรคือวงจร Rankine Cycle with Closed Type Feed Water Heater and Drain Cascade นะครับ โดยวงจร Rankine Cycle เป็นวงจรที่ใช้ในการแปลงพลังงานความร้อนเป็นพลังงานกล ก่อนนำไปผลิตไฟฟ้า วงจรนี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้โดยการใช้ feed water heat ใช้ Closed type feed water heater นะครับ และระบบระบายน้ำแบบขั้นบันไดหรือ drain cascade system เครื่องอุ่นน้ำป้อนแบบปิดหรือ Closed type feed water heater เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไอน้ำบางส่วนจากกังหันไอน้ำในการอุ่นน้ำป้อน โดยน้ำป้อนและไอน้ำที่ใช้ให้ความร้อนไม่ได้สัมผัสกันโดยตรง ซึ่งจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความร้อนอย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่ระบบระบายน้ำแบบขั้นบันได หรือ drain cascade system เป็นกระบวนการที่นำน้ำกลั่นจากเครื่องอุ่นน้ำป้อนชั้นบน ไปไปยังเครื่องอุ่นน้ำป้อนชั้นล่างอย่างเป็นลำดับ เพื่อนำพลังงานที่เหลือไปใช้ต่อ ซึ่งระบบนี้มักใช้ในโรงงานโรงไฟฟ้าพลังงานไอน้ำที่ต้องการจัดการพลังงานความร้อนอย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้วงจรแรนคีนสามารถทำประสิทธิภาพได้มากขึ้นครับ และนี่จะเป็นรูปภาพประกอบนะครับของวงจร Rankine Cycle with Closed Type Feed Water Heater and Drain Cascade ครับ
ครับก็จากในรูปตัวอย่างที่เพื่อนได้ยกมาของเรื่อง Closed type feed water heater นะครับ ก็จะมาอธิบายในส่วนของหน้าที่และก็ข้อดีของมันนะครับ โดยตัวอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยครับมันเป็นตัวอุปกรณ์ที่ช่วยในการผลิตพลังงานครับ โดยหลักการก็คือเพิ่มอุณหภูมิของน้ำป้อนที่เข้าสู่หม้อไอน้ำครับ โดยการใช้ไอน้ำที่มีอุณหภูมิสูง แลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำป้อนในระบบ โดยที่มีการแยกวงจรน้ำทั้งสองอย่างชัดเจนครับ โดยในหลักการทำงาน ไอน้ำร้อนจะไหลผ่านท่อและส่งความร้อนให้กับน้ำป้อนครับ โดยไม่ให้ตัวไอน้ำนั้นสัมผัสกับน้ำป้อนโดยตรงครับ ข้อดีของการทำงานแบบ Closed type feed water heater ก็คืออ่าสามารถเพิ่มอุณหภูมิของน้ำป้อน และยังช่วยลดการใช้พลังงานในหม้อไอน้ำครับ แล้วก็ยังสามารถป้องกันการปนเปื้อนและการกัดกร่อนครับ เพราะว่าน้ำป้อนและไอน้ำไม่มีการสัมผัสกันครับ และยังเพิ่มประสิทธิภาพของระบบและช่วยประหยัดพลังงานครับผม โดยในเรื่องของการแยกวงจร เนื่องจากมีการแยกวงจรระหว่างน้ำป้อนกับน้ำที่ใช้ในหม้อไอน้ำอย่างชัดเจนครับทำให้น้ำนั้นไม่มีการปนเปื้อน ซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบในการควบคุมคุณภาพน้ำและยังสามารถลดการกัดกร่อนที่จะเกิดขึ้นในระบบได้ดีครับ
ในส่วนต่อมานะครับก็คือ Drain Cascade System ในระบบ Closed Feed Water Heater นะครับ Drain Cascade System คืออะไรนะครับ ก็คือเป็นกระบวนการในการจัดการน้ำควบแน่นนะครับ จาก Closed Feed Water Heater นะครับ ที่ใช้ใน Rankine Cycle นะครับ ของโรงไฟฟ้าพลังไอน้ำนะครับ น้ำควบแน่นจากเครื่องอุ่นน้ำป้อนที่มีความดันสูงนะครับ จะไหลลงไปยังเครื่องอุ่นน้ำป้อนที่มีความดันต่ำกว่านะครับ กระบวนการนี้นะครับจะช่วยในการใช้พลังงานความร้อนที่เหลืออยู่ในน้ำควบแน่นนะครับทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก่อนที่จะนำน้ำระบายลงคอนเดนเซอร์นะครับ และจะช่วยลดปริมาณพลังงานที่สูญเสียไปนะครับ ช่วยทำให้ระบบมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ หลักการทำงานของ Drain Cascade System นะครับ ก็คือ step ที่หนึ่งนะครับ เริ่มต้นจากไอน้ำบางส่วนนะครับ ที่ถูกสกัดออกจาก turbine นะครับ จะไม่ได้ปล่อยทิ้งนะครับ แต่จะถูกส่งไปยัง Closed Feed Water Heater นะครับ และในเครื่องอุ่นน้ำป้อนนะครับ ไอน้ำจะถูกถ่ายเทความร้อนให้น้ำป้อนก่อนจะควบแน่นกลายเป็นน้ำร้อนนะครับ step ที่สองนะครับ เมื่อไอน้ำกลายเป็นน้ำร้อนแล้วนะครับ ระบบจะไม่ทิ้งพลังงานนี้ทันทีนะครับ แต่จะปล่อยให้น้ำร้อนนะครับไหลไปยัง Closed Feed Water Heater ที่แรงดันต่ำกว่านะครับทำให้พลังงานความร้อนที่เหลือถูกนำมาใช้ในน้ำป้อนอีกครั้งนะครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบ และลดปริมาณไอน้ำที่ต้องใช้ในการอุ่นน้ำป้อนนะครับ step ที่สามนะครับ หลังจากผ่านกระบวนการถ่ายเทความร้อนใน Closed Feed Water Heater แล้วนะครับ น้ำร้อนสุดท้ายที่ไม่มีพลังงานเหลือเพียงพอแล้วนะครับ จะถูกส่งไปยังคอนเดนเซอร์นะครับ ซึ่งจะทำให้น้ำนะครับถูกทำให้เย็นลง และถูกปั๊มกลับไปเป็นน้ำป้อนอีกครั้งนะครับทำให้กระบวนการนี้นะครับเกิดเป็นวัฏจักรต่อเนื่อง โดยไม่สูญเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์นะครับ สรุปนะครับ Drain Cascade System นะครับ เป็นระบบที่ช่วยนำพลังงานไอน้ำนะครับนำมาใช้ซ้ำในหลายขั้นตอนนะครับทำให้โรงงานไฟฟ้านะครับ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ลดภาระของหม้อน้ำ boiler นะครับ และลดการสูญเสียพลังงานโดยไม่จำเป็นนะครับ
การประยุกต์ใช้ Close type feed water heater และ Drain cascade ในโรงไฟฟ้า ในโรงไฟฟ้าที่ใช้ไอน้ำในการผลิตไฟฟ้า หรือ Steam Powerplant ระบบ Close type feed water heater พร้อม Drain cascade ถูกนำมาใช้ในหลายส่วนของกระบวนการผลิตไฟฟ้า ในโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน หรือ Thermal Powerplant ใช้ feed water heater เพื่อเพิ่มอุณหภูมิน้ำก่อนเข้าหม้อไอน้ำ และลดการใช้เชื้อเพลิง Drain cascade ช่วยลดอุณหภูมิของน้ำที่ไหลกลับไปยังคอนเดนเซอร์ ในโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ หรือ Nuclear Powerplant ช่วยลดการใช้พลังงานความร้อนจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ Drain cascade ควบคุมอุณหภูมิของของเหลวและแรงดันในระบบ ข้อดีของการใช้ Close type feed water heater และ drain cascade ประสิทธิภาพสูงขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพความร้อนของ Rankine Cycle ได้ถึง สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ลดการสูญเสียพลังงาน นำความร้อนที่เหลืออยู่กลับมาใช้ใหม่ เพิ่มอายุการใช้งานของอุปกรณ์ ลดความเสียหายทางความร้อนในระบบ ความยืดหยุ่นของระบบ สามารถควบคุมการไหลของของเหลวได้ดีขึ้น
สรุปผลนะครับ วงจร Rankine ที่ใช้เครื่องอุ่นน้ำป้อนแบบปิดและระบบระบายน้ำแบบขั้นบันไดนะครับ เป็นรูปแบบที่พัฒนาให้มีการจัดการพลังงานความร้อนที่มีประสิทธิภาพ โดยการใช้ไอน้ำจากกังหันไอน้ำเพื่ออุ่นน้ำป้อน และการถ่ายเทพลังงานจากน้ำกลั่นในระบบแบบขั้นเป็นขั้นเป็นตอนครับ ซึ่งระบบนี้ถูกนำไปใช้ในโรงไฟฟ้าที่ต้องการควบคุมอุณหภูมิและความดันของน้ำป้อนอย่างแม่นยำ ช่วยให้กระบวนการเปลี่ยนน้ำเป็นไอน้ำสามารถทำได้ต่อเนื่องและมีความเสถียร วงจรนี้เป็นส่วนสำคัญของโรงไฟฟ้าพลังงานไอน้ำสมัยใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการจัดการพลังงานความร้อนครับ